นี่ครับเปิดแบ่งคู่ครับพระรอดมือโตพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ อ่าพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับอันนี้เนื้อแดงเหมือนกันและสภาพสวยทั้งคู่เลย คือคัดสวยมาแบ่งให้เลยใครอยากได้แบบคู่นะครับแบบพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับสองพิมพ์ ยุคเดียวกันพิมพ์พร้อมกันนะครับปีสองพันห้าร้อยยุคต้นครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามอ่ะพิมพ์ใหญ่นะครับสังเกตจะมีหน้ามีตาเลยอันนี้คือสวยนะครับถ้าติดตาแบบนี้นี่คือสภาพแบบกิฟเลยแล้วก็สวยจริงนี่ อ่ะพิมพ์เล็กนะครับจะนวลๆแบบนี้ไม่มีหน้าอยู่แล้วนี่ครับ นี่อันนี้สวยดูง่ายเลย อ่าสวยทั้งคู่นะครับนี่เปิดแบ่งบูชาครับ พิมพ์ใหญ่ผมแบ่งอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ พระรอดมือโตพิมพ์เล็กผมแบ่งอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่าถ้ายกคู่เอาไปคุ้มๆครับ ไป สองพันเก้าร้อย พอ นี่โคตรคุ้มเลยพี่ คู่ไม่ถึง สามพัน นี่โคตรถูกเอาเป็นว่าแบ่งมีแบ่งแค่คู่เดียวครับใคร ติดตามให้ Fc เท่านั้นแล้วก็ใครไหวใครได้ครับมีคู่เดียวใครสนใจใต้คอมเมนต์เลยครับผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วนะครับนี่ ยกคู่คุ้มครับโอเควันนี้สวัสดีครับ